สวัสดีครับนะครับ สวัสดีผู้ที่ ใฝ่หาความรู้นะครับ อยากดีดพิณ โอ้บ่แม่นอยากดีดกีตาร์เป็นสู่ผู้สู่คนมื้อนี้มาสอนวิธีการไล่สเกลคือเก่านะครับ เป็นสเกล C นะครับสเกล C แต่ว่านะครับ เราจะเริ่มที่นะครับ เริ่มที่สายที่สี่นะครับสายที่สี่นะครับ โดยสายที่สี่ นะครับ ช่องที่เท่าไหร่ล่ะ มันคือจำยากนะครับ เจ็ด แปด เก้า สิบ เจ็ด แปด เก้า สิบ ช่องที่สิบ สิบนะครับสเกล C นะครับสาย C สาย C ช่องที่สิบเป็นเสียงโดโด นะครับโด อ่าต่อไปนะครับช่องที่สิบสองสาย C สิเป็นเล เล นะครับเล วิธีการฝึกฝึกจำทีละอันให้มันได้ก่อนนะครับโด เล อ่าต่อไปนะครับต่อไปสายสามนะครับ สายสามช่องที่เก้านะครับมี เป็นเสียงมีมี นะครับสายสามช่องที่อ่าสิบ นะครับสายสามช่องที่สิบนะครับก็จะเป็นมี มีฟาสายสามช่องที่เป็นฟา ฟา นะฟา นะครับสายสามช่องสิบสองเป็นซอนซอน นะครับซอน อ่าเขาก็จำจำสายสามก่อนมีฟาซอนครับจำให้แม่นจำให้ได้เลยมีฟาซอนนะครับต่อไปนะครับสายสองนะครับซอนเราไปยังไปลานะครับลาสายสองช่องที่สิบลา นะครับลาอ่าบัดนี้สายสองช่องที่สิบสองเป็นที ทีนะครับแล้วก็สาย อ่าสองช่องที่สิบสามเป็นโด สูง นะครับเลยเป็นสายสองเป็นลา ทีโด อ่าให้เฮาพอเฮาจำได้แล้วนะครับเฮาเอาทั้งสามสายมาร่วมกันเริ่มจากสาย C นะครับเป็นโด โด เร มีฟาซอนลาทีโด เห็นไหมครับมือขวาผมสลับตลอดเด้มือขวาสลับตลอดนะครับเอาไหมครับโด เรมีฟาซอนลาทีโด เห็นบอนะครับเรียนได้ไหมคล่องฝึกให้คล่อง เนี่ยนะครับพอฝึกได้แล้วนะครับเฮากะ ถอยหลังกลับก็ได้ถอยหลังกลับก็โดทีลาซอนฟามีเลโด โดทีลาซอนฟามีเลโดหรือว่าสี่ทั้งเดินหน้าทั้งถอยหลังก็ได้โดเรมีฟาซอนลาทีโดโดทีลาซอนฟามีเลโดฝึกนิ้ว เห็นไหมครับ อ่าถ้าผู้ใดมักนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ลูกให้หลานนะครับเนาะสิได้เฮ็ดคลิปออกมาให้เบิ่งนะฝากไว้นะครับเนาะขอบคุณทุกท่านหลายๆผู้ใดสิเรียนกีตาร์ เรียนพิณนะครับ เบอร์โทรศัพท์หรือว่า ไอ ดี ผมนะครับศูนย์ แปด เจ็ดนะครับเก้า สาม สอง สอง เจ็ด หนึ่ง เจ็ดนะครับศูนย์ แปด เจ็ด เก้า สาม สอง สอง เจ็ด หนึ่ง เจ็ดยินดีให้คำแนะนำทุกๆท่านพบพ้อกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ